เขาคือแม่ทัพหนุ่มผู้มีอายุเพียง 24 ปี แต่ชื่อเสียงถูกจารึกในประวัติศาสตร์จีนตลอดกาล
ฮั่วชวี่ปิ้งเกิดในครอบครัวยากจน แต่โชคชะตาพาให้เขาเติบโตท่ามกลางตระกูลที่มีอำนาจ และในวัยเพียง 16 ปี ก็เข้ารับราชการทหาร อายุแค่ 18 ฮั่วชวี่ปิ้งคุมทัพม้า 800 คน บุกถล่มชาวซงหนูฆ่าข้าศึกเกือบ 2,000 นาย ผลงานครั้งนั้นทำให้ฮั่นอู่ตี้ตั้งเขาเป็นเจ้าเมืองในทันที ศึกครั้งใหญ่ที่สุดคือ ยุทธการโม่เป่ย ที่ฮั่วชวี่ปิ้งนำทัพทะลวงเข้าแดนซงหนู กวาดเชลยได้เป็นหมื่นๆ และทำให้ชนเผ่าซงหนูถอยร่น ไม่กล้ามารุกรานจีนอีก ชัยชนะของเขาเปิดทางสู่ความปลอดภัยของเส้นทางการค้าที่โลกจดจำในชื่อ เส้นทางสายไหม เมื่อฮ่องเต้จะพระราชทานภรรยา ฮั่วชวี่ปิ้งกลับปฏิเสธ พร้อมกล่าวว่า ตราบใดซงหนูยังไม่สิ้นข้าจะไม่ขอมีครอบครัว แม้เขาจะสิ้นชีวิตในวัยเพียง 24 ปี แต่ชื่อฮั่วชวี่ปิ้งยังคงเป็นตำนานผู้พิทักษ์แห่งเส้นทางสายไหมจนถึงทุกวันนี้